เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ค่ะ ทักทายคุณผู้ชมคุณฟังนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนมาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ค่ะ ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมืองไปกับเรานะคะ ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทยนะคุณผู้ชมคุณฟังวันนี้อยากจะถกประเด็นร้อนทางการเมืองที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปหมาดๆเลยนะคะสำหรับประเด็นการรับหรือไม่รับหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่มีประชาชนเข้าชื่อมาเสนอมากว่า 100,000 คนนั่นเอง วันนี้ค่ะเราตั้งหัวข้อข่าวว่าฟังเสียงสวส่วนน้อยรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งว่าถือเป็นสวส่วนน้อยนะคะที่มีการโหวตรับหลักการนี้เป็นการโหวตที่สวนทางกับเสียงของสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่นั่นเองค่ะก่อนที่จะไปเจาะลึกประเด็นนี้กับหนึ่งในเสียงสวส่วนน้อยที่โหวตรับหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั้นเดี๋ยวเราได้ไปพูดคุยกับอาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ด้วยนะ เดี๋ยวมาขยายประเด็นนี้กันก่อนที่จะไปเจาะลึกสัมภาษณ์พิเศษกับอาจารย์เนาวรัตน์นะคะขอบคุณข้อมูลจาก PPTV ด้วยนะคะบอกว่า มติสภา 473 เสียงโหวตคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะรัฐสภาตีตกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนด้วยคะแนนเสียง 473 ต่อ 206 งดออกเสียง 6 เสียงพบสวแตกแถวเห็นชอบแค่ 3 คนก็คือท่านนวรัตน์ท่านมนเทียนแล้วก็ท่านพิสารนั่นเองค่ะ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภานะคะก็มีมติไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนด้วยคะแนนเสียง 473 เสียงต่อ 206 เสียงงดออกเสียง 6 เสียงโดยเสียงที่รับหลักการแบ่งเป็นสว 3 เสียงได้แก่นายนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์นายมนเทียนบุญตันแล้วก็นายพิสารมานวพัฒน์ขณะที่สสรับหลักการเพียง 203 เสียงนะคะส่วนสวที่ไม่รับหลักการทั้งหมด 224 เสียงและสสไม่รับหลักการ 249 เสียงนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะในจำนวนนี้ค่ะมีสสงดออกเสียง 3 เสียงค่ะแล้วก็สวงดออกเสียง 3 เสียงถือว่าที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามีมติไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเนื่องจากเสียงส่วนน้อยกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกของทั้งสองสภานั่นเอง คุณผู้ชมคุณฟังคะวันนี้ค่ะหลายคำถามหลายเหตุผลส่งตรงมายังรายการของเรานะคะว่าอยากจะฟังเบื้องลึกเบื้องหลังที่มาของเหตุผลนะว่า สวเสียงส่วนน้อยเนี่ยว่าทำไมเขาถึงรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งที่มีข้อเสนอบางข้อเสนอตัดอำนาจสวด้วยซ้ำไปนะอยากจะให้มีแค่เพียงสภาเดี่ยวนั่นก็คือสภาผู้แทนราษฎรด้วยซ้ำไปแต่ทำไมสวเสียงส่วนน้อยยังโหวตรับหลักการอยู่ท่านมีเบื้องหลังเหตุผลแล้วก็มีจุดยืนในเรื่องนี้อย่างไรวันนี้รายการของเราได้ต่อสายตรงไปพูดคุยกับอาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในเสียงสวส่วนน้อยจาก3คนนี้แหละค่ะเป็น1ใน3ของเสียงสวส่วนน้อยนี่แหละค่ะที่โหวตรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะคะอย่าให้เสียเวลาเลยค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่เปิดประเด็นเด่นเค้นประเด็นร้อนในช่วงใกล้ชิดสวเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ผู้ชมคุณฟังที่กำลังติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาอยู่ในขณะนี้นะคะวันนี้เรามาถกประเด็นร้อนทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะเรามาฟังเสียงของสวส่วนน้อยในการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเราได้ต่อสายตรงนะคะไปพูดคุยกับท่านอาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเสียงสวส่วนน้อยที่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะคะแล้วก็มาพูดถึงเบื้องหลังของเหตุผลนะคะว่าทำไมอาจารย์ถึงรับร่างนี้นะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์เนาวรัตน์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะผลออกมาแล้วนะคะว่าร่างรัฐธรรมนูญที่กลุ่ม Resolution เสนอถูกโหวต ล่มไปตั้งแต่วาระที่1อะค่ะอาจารย์คาดการเรื่องนี้ก่อนผลการลงมติไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่า เพื่อให้ความเป็นธรรมกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่ผมรับหลักการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่เสนอโดยภาคประชาชนก็ด้วยเหตุผล สองข้อคือ ก็หนึ่งเพื่อสนับสนุนหลักการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยชอบธรรม
ค่ะ
ของภาคประชาชน
อืม
ด้วยการเปิดโอกาสให้เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการรัฐสภา
ค่ะ
ในวาระต่อไปนะฮะ
ค่ะ
รับวาระแรกมันก็ยังมีวาระต่อไปที่จะลงรายละเอียดแก้ไขกันพิจารณาการแปรยติกันเยอะแยะเลย
ค่ะ
ฉะนั้นการที่เข้ามาเป็น ภาคประชาชนเข้ามาเนี่ยผมว่ามันดีเป็นสัญญาณที่ดี
อืม
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็เพื่อจะยืนยันว่าความเป็นรัฐสภาของประชาชนนะฮะ
อืม อืม
รัฐสภาของประชาชนด้วยการเป็นเวทีแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ค่ะ
ของประชาชนทุกภาคส่วน
ค่ะ
มีอะไรก็มาพูดกันที่สภานี้ได้
อืมอืม
มาเสนอกันที่สภานี้ได้ จึงจะเป็นเวทีที่แท้จริงของ แล้วก็เป็นการยืนยันว่านี่เป็นรัฐสภาของประชาชน
ค่ะ
ครับผมก็เห็นว่าเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็จึงรับหลักการ
อืมค่ะ หลายคนมองว่าสว1ใน3เนี่ยเป็นเงื่อนไขสำคัญในการรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
ผมว่าทุกคนมีเอกสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
สำหรับผมเองก็ด้วยหลักการสองข้อเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ย แต่ก็อีกประการหนึ่งก็เรื่องเนื้อหานั้นเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาเราวันนี้ก็พูดกันมากแล้วเราก็เข้าใจกันแล้ว ทีนี้ก็เรื่องแต่ถ้ารับหลักการออกไปนะ มันก็จะไปดูในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ตรงนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่อง ภายหลังจากนี้เพราะวันนี้พูดกันรู้เรื่องเยอะแยะแล้ว
อืมอืม
แล้วผมก็มีส่วนที่เห็นด้วยมีส่วนที่ไม่เห็นด้วยอยู่หลายข้อ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่คิดว่ามันควรจะต้องรับไว้ก่อน
อืมอืม
ตรงนี้เป็นหลักครับ
ค่ะอาจารย์เป็น1ใน3ของสวที่รับหลักการแต่ว่าจะสวนทางกับความคิดเห็นภาพรวมของสังคมที่มองจุดยืนของสวอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงคะ
ครับ ครับ ผมมองว่าผมมีความคิดเห็นเชิงรัฐศาสตร์
ค่ะค่ะ
ไม่ได้มองเชิงนิติศาสตร์
ค่ะ
เอาเชิงรัฐศาสตร์เป็นหลัก
อืม
เพราะถ้ามองเชิงนิติศาสตร์ก็วันนี้ที่ถกกันเยอะแยะนั่นแหละนะคือไอ้ที่เมื่อวานที่ถกกันเยอะแยะนั่นแหละ ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลเป็นเชิงนิติศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งมันก็ถูกต้องหลายส่วน
อืม
แล้วผมก็เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยในบางส่วน
ค่ะ
เป็นเรื่อง การมีสภาเดียวนี่ผมไม่เห็นด้วย
ค่ะ
แต่ว่าผมเห็นด้วยถ้าหากว่าจะ เรื่องที่มาของสวกับ
ค่ะ
การลดทอนอำนาจของสว
อืมอืม
ที่เราจะต้องไปเรียกนายกนะก็ไม่ต้องแล้วไม่จำเป็นแล้ว
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยผมก็ เห็นด้วยว่าคุณจะต้องมี ให้ ปรับเรื่องที่มาของสวให้ชัดเจน
ค่ะ
แล้วการลดอำนาจของสวให้มันปรากฏชัดเจนด้วย
อืม อืม
ตรงนี้ แต่ว่าไม่เห็นด้วยในการมีสภาเดียว
อืมอืมอืม
เพราะยังคิดว่า ตราบใดที่ การเลือกตั้งของเรายังไม่ค่อยโปร่งใส
ค่ะ
เพราะผมเคยพูดเสมอว่าประชาธิปไตยมันต้อง อำนาจอันชอบธรรมของประชาชน
ค่ะ
ในการบริหารจัดการเรื่องที่เป็นไปเพื่อ ประโยชน์สุขของส่วนรวมเป็นใหญ่และเป็นหลัก
อืม อืม
แล้วก็อำนาจชอบธรรมเนี่ยก็มีอยู่3-4อย่างคือหนึ่ง การได้มาซึ่งอำนาจต้องชอบธรรม
ค่ะ
การทรงไว้ซึ่งอำนาจต้องชอบธรรม
ค่ะ
การใช้อำนาจต้องชอบธรรมและสี่สำคัญที่สุดคือการมีส่วนร่วม ของภาคประชาชนโดยชอบธรรม
ค่ะ
อย่างคณะ ที่เสนอ รัฐธรรมนูญของภาคประชาชนมาเนี่ยแล้ว ก็ตามกติการัฐธรรมนูญไงเกิน 50,000 ชื่อ
ค่ะ
ก็เป็นความชอบธรรมก็ต้องทำให้เขาปรากฏ
อืม อืม
แล้วเขาก็มาปรากฏมาแสดงแล้วแต่เราก็ควรจะรับหลักการ วาระแรกเอาไว้ก่อน
ค่ะ
จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรไปว่ากันในวาระสอง
อืมอืม
แต่วาระแรกมันก็ชัดเจนแล้วมันก็ถูกต้องบางคนก็คิดว่าแค่วาระแรกก็ไม่รับก็ได้ก็มีเป็นสิทธิ์
ค่ะ อืม
ผมที่จะมองในแง่ของรัฐศาสตร์เชิงรัฐศาสตร์ว่า
ค่ะ
มันควรจะต้อง รับเข้ามาพิจารณาในขั้นต่อไป
อืมค่ะ
มากกว่าครับ
ถ้าให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะเพื่อที่จะให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับฟังมุมมองไปพร้อมๆกันนะคะ
โอ้ผม ที่นั่งอยู่ในรถผมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะแล้วก็ผมคิดว่าได้พูดถกกันเยอะแล้วแต่เมื่อวานเนี้ย
อา ค่ะ เออ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็สรุปก็มันก็อย่างที่บอกครับว่ามันมีอะไรอ่ะ
อา หลายเรื่อง
มีทั้งเรื่องสภาเดียวมีเรื่องการตรวจสอบมีเรื่อง
ค่ะ อืม อืม
กระบวนการยุติธรรม
อืมอืม
แล้วก็เรื่องของการ นิรโทษกรรมหรือเรื่องการที่ป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารอีกอะไรเหล่านี้
ค่ะ
ต้องดูในรายละเอียดที่มันละเอียดมากเลย
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ขอถามเน้นย้ำอีกครั้งค่ะอาจารย์คะทั้งที่ร่างนี้เสนอให้ประเทศไทยเป็นระบบสภาเดี่ยวก็คือให้ยกเลิกสวแต่ว่าอาจารย์ยังคงรับหลักการตรงนี้เฉพาะประเด็นนี้อาจารย์มองความจำเป็นในแง่ของการ
ครับ
อยู่ต่อหรือว่าบทบาทของสวในอนาคตยังไงบ้างคะ
ผมคิดด้วยมันควรจะต้องยังจะต้องมีอยู่
ใช่ค่ะค่ะ
ไอ้ข้อนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ
อืมอืมสภาเดี่ยวไม่เห็นด้วยค่ะ อืม
แต่ว่าเห็นด้วยในเพราะว่าจริงๆแล้วที่พูดกันในผู้มานำเสนอก็บอกว่าในพรรคเพื่อไทยเขาพูดบอกว่าในที่สุดก็อาจจะมาปรับเปลี่ยน ในการในวาระสองนี่ก็ได้หมายความว่า ก็ มาเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ให้มันมีที่มาของสวให้มันชัดเจนขึ้น
ค่ะ
แล้วลดอำนาจอันนี้ที่ผมเห็นด้วยไง
อืมอืม ค่ะ
คือมีสองสภายังมีสวอยู่
อืมอืมค่ะ
แต่ว่าก็ต้องปรับเปลี่ยน เรื่องสว
อืม ได้ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยฮะ
ค่ะ อาจารย์คะนอกจากในเชิงนิติบัญญัติอาจารย์มองสถานการณ์ทางการเมืองเรื่องการรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเสนอยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ผมคิดว่าควรจะรับไปก่อนแล้วก็มาผ่านใช้สมาธิการมาดูในวาระสองกัน
ค่ะ อืมอืม
ครับ
ค่ะอาจารย์มองอืมค่ะ
ไม่ใช่ปฏิเสธ เสียว่าในวาระแรกแต่ก็เป็นสิทธินะฮะเป็นสิทธิที่ส่วนใหญ่จะปฏิเสธไม่รับแต่วาระแรกก็ได้
อืม ค่ะค่ะ อาจารย์คะ
ผมเพียงแต่เห็นต่างว่ามันควรจะรับไว้ก่อนแล้วก็พิจารณาในวาระสอง
เชิญค่ะ อา อาๆค่ะค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์อาจารย์มองอนาคตต่อข้อเสนอของประชาชนยังไงบ้างคะภายหลังถูก
ครับ
ล้มไป2ครั้งแล้วภายใน1ปีอะค่ะ
ก็เขาก็คงจะต้องให้เป็นบทเรียนให้ต้องละเอียดรอบคอบ ให้มากกว่านี้แล้วก็ต้องดูท่าทีจังหวะก้าวให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงให้มากกว่านี้
ค่ะ
ครับ
อืมอาจารย์อยากจะทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนในประเด็นนี้ยังไงคะเชิญค่ะ
ผมคิดว่าการตื่นตัวทางการเมืองนั้นดีครับ
ค่ะ
แต่ผมไม่ห่วงเรื่องตื่นรู้หรือตื่นหลงเท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะยังไงคะ
เพราะว่าถ้ามีการอะไร ในลักษณะเชิงปลุกระดมหรือใช้ท่าทีที่มันไม่ค่อยถูกต้องเนี่ยผมว่าจะชวนให้คนตื่นหลงไปได้
ค่ะ
ส่วนในคน ตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้ท่าทีที่ไม่ถูกต้องมันก็ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของสังคมไทยเรา
อืม ค่ะ
แต่ถ้า ตื่นตัวแล้วก็ตื่นรู้มันก็จะ กำหนดท่าทีได้ถูกต้องเอาละคิดว่าอะไรควรไม่ควรอะไรก่อนอะไรหลังได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันจะทำให้คนเข้ามาเผชิญหน้ากัน
อืม
ด้วยท่าทีที่ก้าวร้าว
ค่ะ
รุนแรงกันต่อกัน แบ่งเป็นสองฝ่ายมากขึ้นซึ่งมันไม่ใช่
อืม
การพัฒนาที่ถูกต้องของกระบวนการประชาธิปไตย
ค่ะ
ผมคิดว่า คนคงจะค่อยๆเรียนรู้ไป
อืม
แต่ผมก็ชักไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันรู้จิตใจ ระอุคุกกล้าวกันมากเหลือเกิน
อืมค่ะ ได้ค่ะอาจารย์วันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองนะคะต้องขอขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์เนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเปิดประเด็นเด่นเค้นประเด็นร้อนในช่วงใกล้ชิดสวในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์เนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรตินะคะที่มาเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังที่มาของเหตุผลนะคะว่า ทำไมอาจารย์ถึงโหวตรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแล้วก็อาจารย์เป็นสวส่วนน้อย1ใน3เสียงสวส่วนน้อยด้วยที่โหวตรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้ฟังรายละเอียดกันเหตุผลกันไปอย่างครบถ้วนแล้วนะคะก่อนจะลากันไปค่ะดิฉันอยากจะ ถ่ายทอดข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งนะคะขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจค่ะบอกว่าสสรัฐบาลผนึกสวมติ 473 ต่อ 206 ล้มรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครั้งที่ 2 ค่ะ รายละเอียดของประเด็นนี้ค่ะสภาร่วมลงมติ 473 ต่อ 206 เสียงไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนกลุ่ม Resolution นะคะและประชาชน 135,257 คนเป็นครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนค่ะที่รัฐสภาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภานะคะที่มีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมวาระการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคุณผู้ชมคุณฟัง ก็มีการประชุมร่วมกันนะในประเด็นร้อนทางการเมืองประเด็นนี้มีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางเลยนะ ในวาระพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราชยกเลิกมาตรา 65 แก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่ 7 มาตรา 159 วรรคแรกเพิ่มมาตรา 193/1 มาตรา 193/2 แก้ไขเพิ่มเติมหมวด 11 หมวด 12 มาตรา 256 หมวด 16 ยกเลิกมาตรา 269 มาตรา 270 มาตรา 271 มาตรา 272 และมาตรา 279 เสนอโดยกลุ่ม Resolution โดยมี นายปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะแล้วก็ไอติมค่ะพริศวัชรศิลป์นะคะพร้อมด้วยรายชื่อประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 135,257 คนนั่นเองนะเป็นผู้เสนอด้วย โดยวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะหมาดๆร้อนๆเลยมีการลงมติวาระรับหลักการโดยการขานชื่อรายบุคคลตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาโดยที่ประชุมลงมติไม่รับหลักการ 473 เสียง รับหลักการ 206 เสียง งดออกเสียง 6 เสียง จากผลการลงคะแนนรับหลักการสส 203 เสียง สว 3 เสียง ไม่รับหลักการสส 249 เสียง สว 224 เสียงทั้งนี้ที่ประชุมไม่รับหลักการเพราะว่าคะแนนน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของทั้งสองสภานะ ก็คะแนนน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาเดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดกันหน่อยนะ ว่าทำไมคะแนนน้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ของทั้งสองสภานะย้อนความเห็นกันสักหน่อยนะก่อนคว่ำร่างค่ะก่อนคว่ำร่างเนี่ยนายพริศวัชรศิลป์หรือว่าไอติมผู้นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวระบุว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution เนี่ยเปรียบเหมือนการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งให้กับประเทศแม้ร่างฉบับนี้อาจไม่สามารถแก้ทุกปัญหาของรัฐธรรมนูญปี 2560 ได้แต่ปัญหาที่ใหญ่หลวงที่สุดนั่นก็คือเครื่องมือของการสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์ดังนั้นจึงเสนอเนื้อหาที่ปลดอาวุธเช่น 1. การยกเลิกสวปรับระบบรัฐสภามาเป็นสภาเดี่ยวก็คือสสโดยอำนาจและที่มาของสวต้องยึดโยงกับประชาชนสูงหรือมาจากการเลือกตั้งวันนี้จึงขอเสนออีกทางหนึ่งนั่นก็คือการใช้สภาเดี่ยวเหลือเพียงสสที่มาจากการเลือกตั้งโดยมีข้อดีค่ะก็คือช่วยประหยัดงบประมาณประเทศเงินเดือนสวบวกกับที่ปรึกษาผู้ติดตามอยู่ที่800ล้านบาทต่อปีรวมค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าประชุมมีค่าใช้จ่ายไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปีไม่รู้คุ้มค่าหรือเปล่าส่วนข้อกังวลการยกเลิกสวนั้นรับประกันว่าจะมีกลไกอื่นมาทดแทนได้และอาจมีประสิทธิภาพมากกว่าขอให้เพิ่มอำนาจสสฝ่ายค้านในการตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลแทนรวมทั้งให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลการทำงานของรัฐได้ละเอียดขึ้นการออกกฎหมายคุ้มครองประชาชนที่มีการเปิดโปงการทุจริตไม่ใช่การทักท้วงจากสว ประเด็นที่2ค่ะก็คือการเสนอยกเลิกยุทธศาสตร์นะคะ มีการเสนอยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและแผนการปฏิรูปประเทศเพราะตัวแทนคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติไม่มีตัวแทนภาคประชาชน โดยไอติมบอกนะคะว่าผมอยากให้ทุกคนเปิดใจร่างฉบับนี้หัวใจสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือสร้างระบบการเมืองที่ไว้วางใจประชาชนเลือกตัวแทนเข้ามาผ่านกลไกรัฐสภาไม่ให้ทหารเข้ามายึดอำนาจแก้ปัญหาขอให้หยุดหยิบยกเสียง 16 ล้านเสียงอ้างเป็นส่วนใหญ่รับร่างรัฐธรรมนูญปี 60 ขอให้รับร่างแก้ไขฉบับนี้แล้วไปวัดกันที่การทำประชามตินะคะนายพริศ วัชรศิลป์กล่าว ทางฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐค่ะเมื่อเวลา 9:55 น.นะ ของวันเดียวกันนะก็เดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงความเคลื่อนไหวของในแต่ละพรรคการเมืองกันสักหน่อยนะเมื่อสักครู่บอกถึงคำกล่าวของไอติมนะคะก็คือคุณพริศ วัชรศิลป์กันแล้วนะคะแต่ว่าถ้ามาดูในฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เดี๋ยวมาไล่เรียงกันแล้วก็เดี๋ยวมีพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อเนื่องกันเลยนะอาจจะสะดุดนิดนึงนะขออภัยคุณผู้ชมคุณฟังนะคะ อ่ะอย่างพรรคพลังประชารัฐอะค่ะเมื่อเวลา 9:55 น.ของวันเดียวกันก่อนการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยมีนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วก็นายนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐสภาหรือว่าวิปรัฐบาลเป็นประธานการประชุม โดยนายนิโรธนะคะก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมนะคะว่าเราได้ฟังการเสนอกฎหมายของภาคประชาชนค่ะ โดยในช่วงหัวค่ำแกนนำวิปรัฐบาลเนี่ยก็ได้ปรึกษาหารือกันแล้วก็พบข้อดีข้อเสียของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนซึ่งหลายมาตรการเป็นการนำเสนอที่ดีนะคะแต่ว่าหลายมาตรการนั้นก็หลายมาตรานั้นก็ถือว่าแหลมคมค่ะหลายมาตราเสนอดีหลายมาตราแหลมคมมีการยกเลิกมาตราอื่นๆหลายมาตราซึ่งจะไปกระทบซึ่งก็หลายมาตราแล้วก็จะทำให้มีปัญหาในชั้นของรับหลักการว่าถ้ารับหลักการไปแล้วจะไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการก็คงแก้ไขได้ยากเช่นบัตรเลือกตั้งร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเสนอบัตรใบเดียวซึ่งเมื่อรับหลักการแล้วก็จะไปแก้เป็นบัตร2ใบไม่ได้เพราะว่าขัดกับหลักการฉะนั้นแนววิปรัฐบาลจึงมีแนวความคิดว่าถ้าภาคประชาชนเสนอรัฐธรรมนูญมัดรวมกันมาแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ยากต่อการพิจารณาที่จะรับกฎหมายฉบับนี้ได้นะคะถ้าแยกร่างมาแล้วร่างไหนดีก็ยังมีโอกาสที่จะรับได้แกนนำวิปรัฐบาลก็จึงมีความเห็นว่าไม่น่าจะรับหลักการค่ะดังนั้นตนจึงนำความเห็นของวิปรัฐบาลเนี่ยมาสู่การประชุมพรรค พลังประชารัฐในวันนี้นะคะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นเพราะว่าสมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้อยู่กันจนดึกนะคะในวันก่อนเพื่อเป็นองค์ประชุมให้ภาคประชาชนที่เสนอกฎหมายเพื่อไม่ให้องค์ประชุมเกิดปัญหาขึ้นมาก็ต้องขอชื่นชมสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลที่อดทนและก็รับฟัง ในขณะเดียวกันฝากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็แถลงว่าจากการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมนะคะเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้รับฟังความเห็นแล้วก็ซักถามผู้ชี้แจงค่ะโดยเฉพาะประเด็นสภาเดี่ยวแล้วก็คณะผู้ตรวจการที่มีลักษณะโครงสร้างส่วนใหญ่นั่นก็คือสสเป็นองค์ประกอบหลักโดยเฉพาะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็มีความเป็นห่วงอย่างยิ่งก็คือองค์ประกอบศาลรัฐธรรมนูญที่ให้มีองค์ประกอบจากสสฝ่ายค้าน3คนสสรัฐบาล3คนแล้วก็จากที่ประชุมศาลฎีกาและศาลปกครองสูงสุด3คนซึ่งยังมีปัญหาความไม่ชัดเจนเรื่องของความซ้ำซ้อนในอำนาจอธิปไตยและเผด็จการรัฐสภา โดยบอกว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าโดยหลักข้อบังคับหากรับหลักการจะไม่สามารถแก้ไขในชั้นกรรมาธิการสาระบัญญัติหลายประเด็นยังไม่ชัดเจนแล้วก็กระบวนการภาคประชาชนก็ยังมีโอกาสเสนอเข้ามาอีกโดยอยากขอให้ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เป็นจริงได้แต่ครั้งนี้เป็นการชกหมัดตรงไปเป็นการชกหมัดที่ตรงไปยังผู้ลงมติโดยตรงนั่นก็คือการเสนอยุบวุฒิสภาดังนั้นเราเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะคะเรายืนยันเป็นผู้นำในการดำเนินการแก้ไขกฎหมายให้เป็นประชาธิปไตยแล้วก็แต่ว่าในกรณีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่สามารถรับหลักการไม่ได้ก็คือรับหลักการนั่นเองนะคุณชินวรบอกส่วนฝากฝั่งของสวค่ะนายวันชัยสอนสิริค่ะสมาชิกวุฒิสภาก็ได้อภิปรายว่าการเสนอร่างดังกล่าวนั้นมาจาก4กก็คือ1เกลียด คือเกลียดสว2โกรธก็คือโกรธศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินคดีพรรคพวกของตัวเอง3ก็คือกลัวยุทธศาสตร์ชาติ20ปีและแผนปฏิรูปประเทศแล้วก็4ก็คือเกินค่ะ โดยการเสนอร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวเกินจากความเป็นจริงพยายามที่จะล้างทุกอย่างโดยใช้คำว่าล้างมรดกที่สืบทอดกันมา โดยอาจารย์วันชัยระบุนะคะว่าตัวเองเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะที่คน ที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยต้องเป็นใหญ่แต่ท่านก็ไม่ได้มองให้ครบถ้วนรอบด้านในบริบทสังคมไทยตอนนี้ว่ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องดั่งทองอย่างที่วาดไว้หรือเปล่าถ้าการเมืองดีก็ไม่มีทางจะปฏิวัติได้อยู่ได้เพราะประชาชนเพราะว่าถ้าสสที่มาจากประชาชนไม่เอาด้วยเนี่ยสวจะทำอะไรได้ จากนั้นค่ะท่านคำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาอภิปรายว่าให้สมญาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้ว่าฉบับปฏิวัติโดย1รวม0ก็คือรวมศูนย์อำนาจของประเทศไว้ที่สภาผู้แทนราษฎร2ก็คือบั่นทอนก็คือบั่นทอนการพิจารณาพิพากษาโดยศาลแล้วก็บั่นทอนการถ่วงดุลอำนาจในศาลและองค์กรอิสระแล้วก็3ควบคุมก็คือควบคุมงบประมาณทั้งการตั้งงบประมาณแล้วก็การใช้จ่ายงบประมาณควบคุมคนกำหนดโครงสร้างองค์กรศาลและก็องค์กรอิสระควบคุมการพิพากษาแล้วก็ควบคุมการถอดถอนท่านพยายามบอกว่าท่านออกแบบระบบตรวจสอบถ่วงดุลเอาไว้โดยให้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลคำถามก็คือมันเพียงพอหรือเปล่าแล้วมันเท่ากันหรือไม่ในคำนวณนะคะบอกว่าระหว่างการตรวจสอบถ่วงดุลในองค์กรเดียวกันเนี่ยระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลกับผู้ที่ถืออำนาจตรวจสอบถ่วงดุลที่อยู่ต่างองค์กรกันอย่างเช่น มาตรการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำได้สำเร็จสุดท้ายแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาด้านเดียวจะเป็นการแก้หรือเป็นการสร้างปัญหาขึ้นมาใหม่โดยบอกว่าเรามุ่งแก้แต่เรื่องการทำรัฐประหารแต่ว่าเราไม่พยายามมองไปถึงสาเหตุที่เกิดจากปัญหาทางการเมืองที่บางครั้งเนี่ยก็เป็นการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรบางครั้งก็เป็นการเมืองที่เป็นพฤติกรรมของรัฐบาลในขณะนั้นบางครั้งก็เป็นการรวมศูนย์อำนาจทางเศรษฐกิจไว้ที่พรรคการเมืองเสียงข้างมากในสภาการแก้ปัญหาด้านเดียวจะนำไปสู่อะไรการมุ่งแก้ปัญหาการรัฐประหารแล้วก็ผลพวงจากรัฐประหารแต่ละเลยที่จะพูดถึงปัญหาทางการเมืองก่อนหน้านั้น สิ่งที่จะได้มาแทนที่ก็คือระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อย่างนั้นหรือเรียกว่าระบอบเผด็จการโดยสภาผู้แทนราษฎรเป็นสิ่งที่ต้องใคร่ครวญให้หนักก่อนตัดสินใจโหวตนายคำนูนสิทธิสมานบอกนะคะในขณะที่คุณสมชายแสวงการค่ะสมาชิกวุฒิสภาก็อภิปรายเมื่อวานนี้ว่าร่างแก้ไขที่ประชาชน 100,000 กว่าคนเสนอชื่อเข้ามาเนี่ยกับร่างที่ประชาชนลงประชามติ 16 ล้านกว่าเนี่ย ก็ ชื่อไม่เท่ากันหรอกนะไม่เท่ากันหรอกวันนี้เนี่ยร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่ให้มีบัตรเลือกตั้ง2ใบกำลังอยู่ในกระบวนการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคำถามก็คือว่าที่ท่านแก้เรื่องบัตร2ใบไปเรียบร้อยแล้วนะจะให้มารับหลักการเหลือแค่สสบัตรใบเดียวทำอย่างนี้ชอบหรือเปล่า ในเมื่อท่านนำร่างขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแล้วสมาชิกในสภาแห่งนี้ก็เสนอกันมาเองไม่ใช่อะไรก็ทำตามใจชอบจึงอยากบอกว่าเรื่องนี้รับหลักการไม่ได้เพราะว่าเสนอไม่ได้เพราะว่าผู้เสนอเนี่ยไม่ได้แยกออกมาทีละเรื่องนะคะแต่ว่าเอาไปรวมกัน13เรื่องที่เสนอมาก่อนหน้านี้แล้วก็สิ่งที่เสนอมาก็มีหลายประเด็นที่ไม่สามารถรับได้ถ้าไม่มีสวแล้วเหลือเพียงสสสภาเดียวอาจทำให้เกิดเผด็จการรัฐสภายกตัวอย่างเช่นการเสนอพรบนิรโทษกรรมแบบที่ผ่านมาดังนั้นตนจึงเห็นว่าควรมีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจกันในฝ่ายนิติบัญญัติด้วยโดยคุณสมชายกล่าวนะคะว่าการเสนอตัดสวออกจากกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าสวทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ดั่งใจ ท่านอาจจะอยากแก้หมวดที่1หมวดที่2หรือว่าเรื่องที่ท่านพูดบนท้องถนนท่านจึงเลือกตัดสวออกแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเหลือสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียวเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขณะที่นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่มีการเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะว่าขอฟันธง 100% ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะไม่ผ่านวาระรับหลักการจากรัฐสภาไม่มีสวให้ความเห็นชอบเกิน1ใน3หรือว่า 84 คนอย่างแน่นอน โดยนายกิติศักดิ์ระบุนะคะว่าเนื้อหาที่เสนอแก้ไขเนี่ยไม่เรียกว่าปฏิรูปแต่ว่าเป็นการปฏิวัติเพราะเป็นการแก้ไขทั้งโครงสร้างรัฐสภาศาลและก็องค์กรอิสระให้เอาตามฝ่ายที่ตนเองต้องการโดยเฉพาะข้อเสนอที่ให้เหลือเพียงแค่สภาเดียวไม่เหมาะสมกับประเทศไทยค่ะทำให้การขาดการถ่วงดุลค่ะซึ่งสวไม่ติดใจที่เสนอให้ยกเลิกวุฒิสภาเพราะว่าสวอยู่ตามรัฐธรรมนูญอีกแค่2ปีกว่าก็จะหมดหน้าที่แล้วแต่กังวลอนาคตประเทศถ้าเหลือแค่สภาเดียวไม่เหมาะสมกับประเทศไทยแน่ยิ่งไปแก้โครงสร้างศาลองค์กรอิสระเพิ่มก็ยิ่งไปกันใหญ่เนี่ย ถ้าอ้างรายชื่อประชาชน 100,000 กว่าคนสนับสนุนร่างแก้ไขฉบับนี้ก็ขอให้ดูความเห็น 16 ล้านคนด้วยนะคะที่ให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญปี 2560 ด้วยอย่างไรก็ตามเนี่ยเราให้ความสำคัญกับประชาชนหลักแสนคนที่เสนอให้มาแก้ไขแต่ถ้าหลักการที่เสนอมาไม่เหมาะสมกับประเทศไทยต่อให้รายชื่อมากเท่าไหร่ก็ให้ผ่านไปไม่ได้นี่เป็นเสียงของนายกิติศักดิ์รัตนวราหะอีกหนึ่งในสวนั่นเองคุณผู้ชมคุณฟังที่เคารพคะ อ่ะวันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังนะคะที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายค่ะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆความเห็นนะคะที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์ด้วยขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย